โอเค สวัสดีครับวันวันพันกว่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาทำเทคนิคการซื้อรถ PCX นะครับ ที่เป็นมือสองนะครับ เพราะตอนเนี้ยตามท้องตลาดตามร้านเนี่ยเริ่มมีมือสองออกมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นรถที่ผ่อนหมดแล้วแล้วเอามาขายหรือรถที่เอามาเทิร์นนะครับ หรือรถที่ ยึดมานะครับ ทีนี้อันดับแรกจริงๆเคยทำไปแล้ว แต่อันนี้จะมาทำ10 ข้อสังเกตภายนอกนะที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับ อันดับแรกให้เราดูเลขไมล์นะครับ ดูเลขไมล์ว่ารถน่ะมันไมล์มาเยอะขนาดไหน บางคนอย่าไปหลงดูผิดนะบางทีเขากดทิปไว้นะครับเขาไม่ได้กดเลขไมล์นะให้ดูให้เป็น total นะครับ ดูว่าไมล์อ่ะมันเยอะมันน้อยมากมากมายขนาดไหนอย่างผมรถ2 ปีเข้าปีที่3นะครับ ก็เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าโลนะครับ ทีเนี้ยรถสภาพ 20,000 โลเนี่ยผมจะอ้างอิงโดย เขาเรียกว่าอะไร รถผมเลยแล้วกันนะครับ สมมุติเลขไมล์20,000 โลเนี่ยซึ่งบางทีมันอาจจะกอไมล์ได้นะครับ บางคนอาจจะใช้ไป 40,000 50,000 นะครับ ทีเนี้ยเราจะต้องมาดูสภาพภายนอกเอานะครับ ดูสภาพภายนอกว่า คืออย่างที่2เนี่ยดูอย่างแรกดูเลขไมล์ใช่ไหมอย่างที่2ดูสภาพภายนอก ดูสี ดูรอยดูอะไรเงี้ยมันต้องดูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูพวกรอยขูดขีดตามอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ้าบางทีรถใช้มาเลขไมล์เยอะๆแล้วเขาไปกอไมล์เนี่ยนะครับ มันสังเกตได้จากการใช้งานจากสภาพภายนอกโดยรวมเลยนะครับ ว่า มันมีรอยเขาเรียกว่าอะไรอะรอยที่การใช้งานอะสมมติเขาใช้เยอะไงเขาใช้ไป 7-8 หมื่นโลนะครับรถออกมา2ปีถึงนะบางคนใช้เป็นแสนโลเลยนะ 7-8 หมื่นโลเนี่ยแต่ว่าสภาพภายนอกเนี่ย พอเขาไปกอไมล์มันเหลือแค่แบบหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องดูนะครับ อันดับต่อไปที่จะแนะนำเลยคือจานเบรกนะครับสำหรับรถที่เป็นแบบทรงเดิมๆเลยนะจานเบรกเนี่ยพูดง่ายๆว่ารถหมื่นโล20,000โล เอาง่ายถึง30,000โลเลยเนี่ยเพื่อนๆลองลูบดูนะครับ ระหว่างตัว หน้าสัมผัสที่ผ้าเบรกมันสัมผัสอ่ะกับตรงที่มันไม่สัมผัสอ่ะมันจะตื้นลึกต่างกันไม่มาก มันจะแบบ ไม่เยอะอ่ะถ้ารถที่วิ่งมาเยอะๆรถหลัก 40,000 50,000อ่ะจานมันจะบางลงนะครับเพราะผ้าเบรกมันสีจนจานอ่ะบางนะครับจานเบรกนี่ก็เป็นจุดที่3ที่ควรสังเกตนะครับ จุดที่4นะครับก็คือยางนะครับ แต่ว่า บางคนจะเปลี่ยนยางถูกไหมอย่างของผมเนี่ยรถผมใช้มา 20,000 โลอ่ะผมก็เปลี่ยนยางไปแล้วนะครับยางมันยังมีอยู่แหละยางเก่าอ่ะแต่ว่ามันกินด้านขวาไงนะมันมีอาการกินด้านขวาแล้วก็พอดีมันซึมมันรั่วจะไปปะก็เลยเอาวะเปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่านะครับ อย่างดูที่ปียางนะครับ ปียางว่า เขาเป็นปีไหนนะครับ อย่างของผมเนี่ย2ตัวแรกเห็นไหม เนี่ยคือสัปดาห์แล้วก็2 3นั่นคือปี อย่างของผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อประมาณ เดือนที่แล้วเดือนกว่าๆนะครับก็คือยางที่ผลิตในปี 2023 ทีนี้ยางหลังเนี่ยมันจะสังเกตอะไรได้ไม่มากนะครับให้ไปดูยางหน้าเพราะคนใช้งานส่วนใหญ่นะครับเขาจะเปลี่ยนถ้าไม่ใช่คนที่แต่งรถนะไม่ได้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อเขาจะเปลี่ยนยางกันทีละเส้นก็คือเส้นหลังเนี่ยมันจะหมดก่อนแน่นอนนี่เส้นหน้าของผมยางเดิมติดรถนะครับอันเนี้ยมิชลินติดรถเลยนะครับใช้มา 20,000 โลแม่งยังไม่สึกเลยนะครับมันยังสึกไปไม่มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถที่วิ่งมาแบบ 7-8 หมื่นอ่ะยังไงเขาก็ต้องเปลี่ยนยางหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นรถที่วิ่งมาเยอะหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามาเห็นยางหน้าเป็นยางเดิมแบบเนี้ยนะครับเนี่ยของผมเนี่ยสัปดาห์ที่2เนี่ยเห็นไหมปี 2021 นะครับ ใครที่เจอยางหน้าเป็นยางเดิม ให้ค่อนข้างอุ่นใจได้นิดนึงว่ารถไม่ได้กอไมล์แน่นอนเลขไมล์แบบว่าเห็นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยน่าจะเป็นรถที่ว่าใช้งานจริงๆแค่นั้นไม่ใช่รถที่ยำมาไม่ใช่รถที่ 7-8 หมื่นแล้วมากอไมล์นะครับกอไมล์ให้เป็นหมื่นสองหมื่นก็ยางหน้าเนี่ยช่วยคุณได้นะครับอันดับต่อไปก็จะเป็นพวกชิ้นดำเนี่ยนะครับชิ้นดำพวกเนี้ยนะครับที่จะดูได้ชัดเจนที่สุดเลยคือตรงบังท่อนะครับชิ้นดำบังท่อแต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับอาจจะซื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเป็นของเดิมติดรถแล้วชิ้นบังท่อตรงเนี้ยมันซีดมากนะนั่นแหละให้สันนิษฐานได้เลยคือเอาองค์ประกอบรวมๆที่ผมบอกไปแต่ละข้อเนี่ยมาพิเคราะห์กันว่า มันน่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพอมันโดนความร้อนใช้ความร้อนมากๆนานๆอ่ะมันซีดตรงท่อมันจะซีดกว่าชาวบ้านเขานะครับ เนี่ยอันดับต่อไปนะครับคู่มือนะครับรถที่เขาเช็คศูนย์ประจำ เขาจะย่อมที่จะขายได้ราคาดีกว่านะครับทีนี้คู่มือมันจะช่วยให้เราดูยังไงล่ะมันราคาดียังไงล่ะนะครับคู่มือเนี่ยพูดง่ายๆว่าคู่มือเวลาเราไปดูเนี่ยรถที่เขาเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับเขาจะมีการลงว่ามาเช็คระยะครั้งสุดท้ายเนี่ยกี่กิโลนะครับดูที่อันสุดท้ายของเขาเลยพูดง่ายๆนะครับทีนี้ไออันสุดท้ายของเขาเนี่ยสมมติว่าเขาเช็คไว้ที่ 18,000 โลสมมุตินะสมมุติว่า 18,000 เนี่ยเขามาเช็คระยะครั้งสุดท้ายในคู่มือนะครับ หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ดูตัวสุดท้ายในคู่มือนะครับเลขไมล์อ่ะเลขไมล์ของรถคันนั้นอ่ะจะต้องไม่น้อยกว่าเลขไอ้ที่อยู่ในคู่มือนึกออกไหม เพื่อนๆนึกออกไหม ถ้าสมมุติว่าเลขในคู่มือ 18,000 แล้วเลขไมล์ 16,000 อย่างเงี้ยนะ กอไมล์ 100% นะครับเขากอไมล์แน่นอนนะครับ คือกอไมล์แบบไม่ได้ดูคู่มือนะครับส่วนใหญ่ถ้าเขากอเขาจะทำให้เหลื่อมๆกับคู่มือนะครับทีนี้เราก็สามารถดูวันเวลาได้ว่าคู่มือเนี่ยมันวันไหนมันห่างจากปัจจุบันที่เราจะไปซื้อรถเนี่ยนานไหมถ้ายิ่งนานแล้วเลขไมล์ไม่ค่อยขยับเนี่ยก็อาจจะเป็นการกอไมล์นะครับ อันดับต่อไปคอท่อนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยมันเป็นท่อผ่ามันเป็นคอเลสนะมันก็ตอบอะไรได้ไม่มากแต่ถ้าเป็นรถเดิมนะครับพูดง่ายๆรถหมื่นสองหมื่นโลเนี่ยนะครับคอท่อมันจะสภาพค่อนข้าง ไม่เยินมากนะครับมันจะไม่คือง่ายๆมันผ่านมาแค่2ฝนอะผ่านฝนมาแค่2ปีนะครับโดนความร้อนเวลาขี่ลุยฝนหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยนะครับ การใช้งานปกติมันจะไม่ทำให้ถึงกับคอท่อแบบสนิมกินทั้งใบแล้วก็ เยินอะพูดง่ายๆเป็นเขาเรียกว่าขี้กากขี้เกลื่อนขึ้นที่คอท่อนะครับถ้ารถเลขไมล์เยอะๆมันจะขึ้นนะครับ อันดับต่อไปแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ดูยังไงทำไมต้องดูแบตเตอรี่ถ้ารถใช้มาเยอะผมพูดง่ายๆว่า สมมุติว่าถ้ารถหมื่นอย่างของผมเนี่ยนะผมเปลี่ยนแบตมาแล้วผมเปลี่ยนตอน 20,000 โลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอรถเลขไมล์ที่มันแบบ 15,000 12,000 13,000 แล้วแต่ว่าแบตเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มว่ารถคันนั้นอาจจะกอไมล์นะครับอาจจะใช้มาเยอะนะครับเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยใช้งานทั่วไปปกติเนี่ยปีหนึ่ง สองปีกว่าเนี่ยผมวิ่ง 20,000 โลนะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ตก 10,000 โลผมเปลี่ยนแบตตอนประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ นิดๆแบตเดิมศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นของยูซ่านะครับ แบตที่ผมเปลี่ยนมามันก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแต่เขาจะลงวันที่ไว้ในแบตนะครับพูดง่ายๆว่าสมมุติเพื่อนๆไปซื้อรถเขาเดือนเนี้ย เดือนอะไรอ่ะเดือนนี้เดือนอะไรวะ มิถุนาใช่ไหมซื้อเดือนมิถุนาแต่แบตเขาเปลี่ยนมาตั้งแต่มกราอะไรแบบเนี้ย ก็ให้สันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะใช้รถเยอะ แล้วก็แบตเนี่ยเลยต้องเปลี่ยนเพราะว่าแบตมันก็เสื่อมสภาพมันอยู่ได้ปีครึ่งถึง2ปีมาตรฐานนะแต่บางคนก็อาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นแค่เอามา ให้ดูในการประกอบกันที่ว่าจะไปเลือกซื้อนะครับแบตเตอรี่ก็ช่วยให้คุณดูได้ว่าถ้ารถเขาใช้มาน้อยเงี้ยใช้มา 7,000 8,000 โลเลขไมล์สวยๆเลยเงี้ยนะครับแต่แบตเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อันดับต่อไปพักเท้าหลังนะครับ พักเท้าหลังเนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกลัวว่า รถคันนี้ใช้งานมาเยอะแล้วกอไมล์แล้วยิ่งถ้าเป็นเจอขับแก๊ปวินหรือขับมอไซค์วินด้วยแน่นอนว่ามันใช้งานหนักใช้งานทั้งวันนะครับพักเท้าหลังเนี่ยมันจะเยินมากนะครับตรงเนี้ยคือคนเขาจะขึ้นมาซ้อนไงนะครับแต่การที่จะดูพักเท้าหลังเนี่ย ผมแนะนำให้ดูฝั่งซ้ายนะครับเพราะบางครั้ง ผู้หญิงขึ้นนะครับเขาก็จะนั่งไพ่มาข้างนี้ข้างเดียวใช่ไหมก็จะข้างนี้มันจะต้องเยินนะครับเยินมากๆเลยอย่างของผมเนี่ยแฟนก็ขึ้นปกติเนี่ยรถ2ปีนะครับ ลักษณะก็ยังเยินประมาณนี้นะครับ ถ้าเยินเยอะกว่านี้แบบ พลาสติกแบบเรียบไปแล้วอะนั่นแหละให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะกอไม้นะครับอันดับสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำแนวทางของผมนะครับถ้าผมจะไปซื้อรถมือสองแล้วผมจะดูอะไรอย่างที่น้องเขาถามมาก็คือ นี่ผมจะดูที่ ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์อะปกติวันรับรถอะเคยสังเกตไหมเพื่อนเคยสังเกตไหมมันจะไม่เงาแบบนี้นะมันจะด้านนะ มันจะเป็นแบบผิวไม่ใช่ผิวมันเงาแบบเนี้ยนะครับ ยิ่งเราใช้มาเยอะ มันจะยิ่งเงาวับเลยยิ่งรถเก่าๆยิ่งเงาแล้วก็บางทีก็มีร่องรอยการฉีกของยางนะครับอย่างผมให้ดูรถแสนกว่าโลนี่ มันจะเงาวับเลยเงี้ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเงาวับแบบเนี้ยนะครับอันนี้เดิมๆนะกรณีเดิมๆนะถ้าเขาไปเปลี่ยนมาเราก็ดูลำบากอะนะครับ เนี่ยมันจะเงาวับวับอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยมันจะเงาโดยเฉพาะฝั่งคันเร่งอะเพราะว่าเราจะต้องบิดอยู่ตลอดนะครับ เงาวับวับเลยที่ถ้ายิ่งเงาวับวับแล้วเลขไมล์แบบน้อยๆสวยๆเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่าโดนกอไมล์มาแน่นอนนะครับ การใช้งานเนี่ยมันคือสภาพรถมันฟ้องการใช้งานนะครับก็โอเคประมาณเนี้ย10ข้อถ้าผมไปซื้อมือสองผมจะดูอะไรก็คือประมาณนี้นะครับผมจะดูประมาณนี้10อย่างนะครับก็เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ